เอาละครับกลับมาที่คัมภีร์วิถีรวยนะครับเมื่อสักครู่นี้อาชีพทำขนม
ค่ะ อาหารไอ้ขนมเออ
อ่าถ้าเผื่อว่าอยากจะทำธุรกิจอยากจะทำเป็นนะครับมีรายได้ต่อไปเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ท่านผู้ชมสามารถต่อยอดได้เลยนะฮะ
ค่ะ อาชีพอะไรคะ ค่ะ
พบทางทางด้านนี้เลยนะครับ
โอ้โห นี่จัดร้านเร็วมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแซนะคะ
สวัสดีครับ
อุ้ยพาใครมาพี่คำภูเชิญเชิญ้สัมภาษณ์เลยค่ะ
สวัสดีโอ
เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนแคระกับสโนไวท์อะสิ
<laughs> วันนี้
ทำไมสูงจัง
วันนี้พานางแบบมาด้วยพี่แซ
ใช่ค่ะ
เออนี่คือเสื้อผ้าจากร้านเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยเลย
ร้านเราจะเน้นลูกไม้แล้ว
อืม
ไหนๆขอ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 เชิญเดี๋ยวนะฮะ
ก็ชุดออกงานค่ะ
เดินเดินขึ้นไปข้างหน้านิดนึงค่ะ
เดินเดินวนอย่างนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวคุณรัชนีโชว์เดินหน่อยอ่ะอ่ะอันนี้ก็เสื้อผ้าของพี่เขานะที่คุณใส่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่
ใช่ สวยเจิดมาก
อ่าให้ให้ให้ขอตัวจริงเขาเดินก่อนดีกว่า
ไม่ไม่แล้วเขาเขาเดินก่อนก็ได้เขาไม่ค่อยถนัดหรอกแต่เขาเดินก่อน
อ่าเดินเดินคุณเดินวนมานี่นะวนมานี่
นะคะ อ่าอ่าพร้อมไหมคะ
อ่า
พร้อมนะคะ
เด เดเดเด เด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 
อันนี้ที่จริงปฏิเสธนะคะ ดูดีมาก ดูดีมาก
เชิญค่ะรุ่นน้องค่ะนางแบบรุ่นน้องเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เนี่ย อ๋อแล้วเขาเดินเขาต้องสง่าอย่างนี้คุณ
นี่ อืม โอ้ชุดนี้สวย นี่ สวยเนาะ โอ้พอแขวนอยู่ในราวก็ดูแบบเยอะๆไงแต่พออยู่บนตัวนางแบบแล้วดูสวยมาก
เป็นยังไงฮะท่านผู้ชมครับ
เออ
หลายท่านที่นั่งอยู่หน้าจอก็จะให้เห็นนะครับว่า
ค่ะ
เจอไม้งามเมื่อขวานไม่ใช่หมายถึงว่าเสื้อผ้าที่สวยงาม
พี่รัชนีก็สวยค่ะ
นะฮะ ฮะ
ค่ะ
ใส่สวยแล้วก็ทำ
เขาใส่สวย
ทำให้เสื้อผ้าดูดี
ครับ
ค่ะ
ด้วย
เออนะของเราแบรนด์ยี่ห้อนี่เราผลิตเองเลยใช่ไหมเป็นแบรนด์คนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอดี
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรฮะ
โอ ดี Cutie ค่ะ
โอ ดี Cutie มาจากอะไรครับชื่อนี้
มาจากพี่สาวเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ
อ่า
อืม
และเขาชื่อจริงชื่ออรดี
อืม
อ๋อ
ก็มาเป็น โอดี Cutie
โอดี คิวตี้
อ๋
นั่นเองค่ะ
ค่ะร้าน
อ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนคะร้าน
ร้านอยู่ที่ประตูน้ำค่ะแพลทินัมชั้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตรงข้ามแพลทินัมเป็นตึกกรุงทองพลาซ่าชั้นหนึ่งเช่น
อืม ครับ
ก็แปลว่าขายส่ง
เดียวกันค่ะ
เออ
ขายส่ง only ค่ะ
โอ้ขายตรง only
โอ้โห
ใช
มาส่ไตล์อย่างที่สามสาวเขาใส่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะ
สไตล์ลูกไม้แล้วก็ผ้าที่นำแฟชั่นค่ะซึ่ง
เออ
อืม
ร้านเราเนี่ยเปิดมากว่า สิบ ปีแล้ว
ครับ
เป็นผู้นำเทรนด์ได้แล้วค่ะ
อ่าคือเหมาะสำหรับอันนี้วัยวัยสาวเลย
อืม
ใช่ค่ะ ไว้
ค่ะ
เด็กๆสาวๆ
ใช่ค่ะก็ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะสำหรับวัยสาวค่ะลอง
ใช
เอ่อ
จับสามคนสิคะจะรู้สึกเลยค่ะว่าสำหรับวัยสาว
รู้สึกเลยจะพาลูกๆไปวัดเหรอคะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะเสื้อผ้าดูดี
ค่ะ
แต่ว่าผู้สูงวัยก็ใส่ก็ได้
แหม
ได้ค่ะ ได้ทุกยุคทุกสมัย
นี่ อันนี้เป็นเป็นเสื้อผ้าของร้านพี่เขานะคะอันนี้เป็นใหม่ล่าสุดไหมหรือว่า
เออที่โชว์อยู่นี่สามสิบแบบนะคะ
ครับ
อืม
เออเป็นใหม่ล่าสุดของอาทิตย์นี้ค่ะ
โอ้สามสิบแบบเลย
โอ้เป็นอาทิตย์เลยเหรอเดี๋ยวนี้แฟชั่นมากเป็นอาทิตย์เลยนะคะคุณกำพู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครจะหาเงินไปซื้อโอ้ทันแล้วเป็นอาทิตย์เลย
เรารับตัวแทนจำหน่ายค่ะ
อ๋อ
เอาแล้วเขาเขาเอาเขาไปแขวนไว้อาทิตย์หนึ่งเอาตกรุ่นแล้วรุ่นใหม่มาทำไงอะคะ
ตกรุ่น
คือ
ต้องไว
พี่แส
คือเราอ่ะจะไม่ให้ลูกค้าหรือตัวแทนจำหน่ายของเราอ่ะได้เหนื่อยเลย เพราะว่าเราอยากให้เขาเนี่ยโพสต์รูปแล้วก็สามารถขายออก
อืม
อ่า
ปรับเปลี่ยนให้ร้านเขาเนี่ยดูแฟชั่นตลอดเวลา
ยังไง คือไม่ต้องเอาสต็อกไปวางไว้ที่ร้าน
ไม่ต้องเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช
อ้าว
ก็คือเอาเอาภาพไปโพสต์เนี่ยถ่ายสามท่านนี้ไปโพสต์เสร็จแล้วมีอ่อเดอร์ก็มาเอาของที่ร้าน
่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
สั่งมาอย่างนั้นเลย
เอาแล้วเบอร์อะ
ส่วนใหญ่
ไซส์ L S M L มีไหม
มี S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ว้า
อ๋อหมดเลยนะฮะอ่ะยังสามสามชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่เอาชุดที่คุณรัชนีก่อน
ว
ค่ะ ถ้าเกิดว่าขายปลีกก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง
อ๋ออันนี้ปลีกนะแต่ว่าถ้าเป็นราคาส่งสั่งตั้งแต่กี่ตัวขึ้นไปนะ
ใช่ค่ะ แค่หกตัวเท่านั้น
หกตัวเท่านั้น
ครึ่งโหล
ใช่ค่ะ ราราคาส่งเนี่ย
เออ
เราขออุบไว้เฉพาะผู้ที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นค่ะ
อ๋อ ครับราคาไม่ไม่แพงอ่ะยังขั้นกลางเหรอคะ
ขั้นกลาง
ขั้นกลางก็เท่ากันค่ะราคาเราจะเรท
ครับ ฮะ
อืม
เดียวไม่เกิน หนึ่งพัน บาทซื้อง่ายขายคล่องค่ะ
อ๋อ ครับ
อืมคือคือคือระดับราคาจะ
โอ้สวยมากแล้วแล้วชุดชุดนู้นล่ะครับชุดนู้นล่ะครับ
เออ
เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อแฟชั่นของฝั่งยุโรปที่เราศึกษาพฤติกรรมมาแล้วอะค่ะใช่ค่ะ
โอ้พฤติกรรม พฤติ
อืม
ซึ่ง
กรรมการมองของผู้ชายยุโรปหรือว่าพฤติกรรมของคนใส่
พฤติกรรมของผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อด้วยค่ะจะได้ซื้อง่ายขาย
ครับ เหรอฮะ
เออ
อันนี้เป็นสไตล์ยุโรปอากาศอาจจะหนาวเย็นหน่อย
คล่อง ค่ะแล้วก็
อย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็เป็นเอ่อ fashionista ค่ะก็คือถ้าใครเนี่ย
เออ
คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟชั่นจ๋าๆเลย
อ่า
Fashionista
ใช่
อ่
อืม
โอ ดี Cutie เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่เขาคิดถึง
า
นี
อ๋
ค่ะ
่ก็ดูสวยจริงๆนะชุดที่เขาออกแบบคือเป็นอันนี้ให้ดูละเอียดเพราะว่าเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับส่วนอื่นๆนะฮะท่านผู้ชมอ่ะมามามาดู
อ ค่ะ
ค่ะ
กันหน่อย
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อยู่ที่อ่าอย่างนี้ฮะ
อย่างอันนี้นะคะเป็น the best seller เลยก็คือ
อ่ายกสูงสูง best seller
ขายดี
ใช่ค่ะ
โม
ผ้าคุณภาพดีในราคาที่ทุกคนสามารถจับ
ไหนดูซิ เออ
โอ
ต้องได้
้
เออแต่ลูกไม้เขานิ่มนะ
เป็นลูกไม้สามมิติค่ะ
เออ
หืม
อย่างอย่างเช่นตัวนี้
อืม สวยสวยสวย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเริ่มเลื่อมทองหน่อยใส่
ครับ
อืม
ออกงาน
อ่าเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่ง
ฮะเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่ากันค่ะ
ไม่เกินพัน
ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสามารถออกงานได้แล้วซึ่งทุกคนเนี่ยจะรู้กันว่าลูกไม้เนี่ยจะ
อ๋อครับ เออ
สองพัน สามพัน
อืม
ใช
บาทอยู่แล้ว
่
แต่ถ้ามาซื้อกับเราเนี่ยราคาจะไม่เกินพัน
อ่า
แล้วก็มีเงิน
ครับ
ค่ะ
ก็หลากหลายมากนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหม
ค่ารถกลับบ้านแน่นอนใช่
อย่างอย่างสินค้าของเราเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นหรือว่าเจ้าอื่นไหมดีไซน์
นี่
ความแตกต่างของเรานะคะเรามีทีมดีไซเนอร์ที่ประจำของร้านอยู่แล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมากว่าสิบปีนะคะเขาสามารถรู้แล้วว่าใน week ต่อไปหรือว่าในเดือนถัดไปเนี่ยแฟชั่นอะไรจะมาใช่
เหรอรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้สวยสวยคุณรัชนีคุณ
ใช่ค่ะ
เอ
ใส่อันนี้สวยเดี๋ยวผมเลือกให้ผมเลือกให้
อ นี่เป็นสไตล์ดิฉันหมดเลยนะคะเนี่ย
เวลาคุณซื้อเสื้อผู้หญิงอะนะ
ค่ะ
คุณน่ะชอบแอบไปซื้อคนเดียวมันไม่ถูกนะรู้ไหม
เพราะเรามองว่าเราสวยเราก็ซื้อไง
คุณต้องชวนผู้ชายไปช่วยดู
ช่วยมันทำไมอ่ะ
เขาก็จะช่วยดูว่าเออใส่แล้วยังไงดูสวยดูเซ็กซี่ดูมีสไตล์เอาผู้ชายเขาเขาก็จะมองผู้หญิงแต่งตัว
ผู้ชายชอบมองไหม อ๋อ ก็ตอนแต่งก็
ใช่ไหมคุณพี่ว่าไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าของเราที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีทั้งเด็กวิศวะด้วยหารายได้ส่งตัว
อ่า
อืม
เองเรียนนะคะ
อ่า
ค่ะเอาอย่างนี้
ผู้ชายนี่ก็เป็นแบบสายตาคมได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ใช่
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะขายคือรูปแบบหนึ่งที่พี่แซบอกว่าเอาไปรูปไปโพสต์ก่อนไม่ต้องสต็อกสินค้าคือไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ ก็คือใช่ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหม และอีกแบบหนึ่งที่เป็นร้านล่ะคะ
อีกแบบนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็คือมาที่ร้านได้เลยหน้าร้านหรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจนะคะที่อยู่หน้าจอได้เลยค่ะ
อืม
เป็น Facebook Fanpage เอ่อ โอ ดี Richie by โอ ดี ค่ะ
นี่
อืม
เราไม่ได้มีเฉพาะเสื้อผ้านะครับหลากหลายที่เห็นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
มีอ c เซสซอรี่อื่นๆด้วย
ใช่ accessory อื่นๆใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ผลิตเองเหรอ ครับเอาเก็บเสื้อผ้าก่อนก็ได้มัน
โอเค
เต็มไม้เต็มมือหมดแล้ว
อ๋อ
ติด
อ่า ครับอันนี้เป็นเครื่องประดับนะฮะเ
อันนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ป็นเครื่องประดับ
อ่าไม่มีคนพูดเลยมัวแต่ไปเก็บเสื้อผ้าอ่าอ่าเออ
เครื่องประดับ โอเค
นี่ไงแม่ค้า
เออทำงาน
เครื่อง
ไม่อยู่
ทำงาน
ประดับของเรานะคะก็มีกำลังผลิตเหมือนกันอย่างเช่นหมวกเดี๋ยวให้พี่ลองใส่
อ่าอ่าอ่า
อ
โอ
เอ๊ะทำ
ืม
เค
ไมทำเฉพาะของผู้หญิงอะครับไม่มีของผู้ชายเลยร้านเรา
ผู้ชายไม่ค่อยซื้อของขี้เหนียวอุ้ยกว่าจะซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแต่ขี้เหนียวก็คือแบบส่วนใหญ่ทางพี่อำภูแม่บ้านก็จะเป็นผู้ซื้อให้ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ
ถ้ามีก็ดี
อ๋อแล้วเนาะ
ถ้ามีก็ดี
ก็คือพี่สาวน้องสาวจะเป็นคนจับ
ครับ อ่า
อ๋อเออ
ซื้อให้อันนั้นก็เป็นแม่บ้านเหมือนกัน
อืม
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 ซื้อเอง
รู้ค่ะ
ครับ
ซื้อเองค่ะไปด้วยกันส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนเลือกแล้วเขาของเขาก็เลือกเอง
ใช่
อื
อืมอืม
อ่า
ก็
ม
อ่าพอพอไหวไหม
แม่บ้านนั่นแหละแม่บ้านเออ
แก้ให้นะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่แม่บ้านแม่บ้านนี่ไงที่เขาทำสวนอยู่ที่ข้างๆบ้านเขามาช่วยเออ
อืม
ค่ะตุ้มหู
อันนี้ก็ขายส่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะตุ้มหูของคุณรัชนีก็ของที่ร้านเหมือนกันสามารถ
อ่
อืม
สั่งได้ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยอยากผลิตไม่ใช่เพียงแค่ชุดแต่ผลิตอ
า ครับ
c เซสซอรี่ให้กับผู้ที่ไม่รู้จะแต่งตัวออกงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการหาซื้อ prop ด้วย
เออหมวกนี้ก็สวยเนี่ย
เจ๊เจ๊
ได้ค่ะ
ใช้ได้
ค่ะเจ๊ เจ๊เจ๊เลิศมาก
ระวังระวังหมวกระเบิดนะคะนิดนึง
ทำไมล่ะฮะ
ทำไมอ่ะ มันใหญ่
อ๋อ
มันใหญ่มันใหญ่
เป็นคนเออเป็นศีรษะผู้หญิงนี่เนาะ
เออ อ่ะ
อืม
สรุปว่า ร้านเราขายส่งชื่อว่าร้าน
โอดีคิวตี้ค่ะ
โอดี อยู่ชั้นหนึ่งแพลตินัมและกรุงทองชั้นไหนคะ
ใช่ค่ะ กรุงทองชั้นหนึ่งเช่นกันค่ะ ทำเลเราจะอยู่ตรงหน้าบันไดเลื่อนเลยค่ะ
ค่ะ อ่าหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์มีแล้วเนาะ
ครับ นี่นะฮะก็จะเห็นว่าฝีมือคนไทยของเรานี่ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
นะฮะมีมีส่งออกด้วยไหม
มีส่งออกค่ะ
เออ
ซึ่งความท้าทายของเราในสิ้นปีนี้นะคะ เราจะส่งออกให้กับ เอ อี ซี ค่ะ เราจะเปิดแฟนเพจให้เป็นภาษาทุกภาษาของ
นี่
เอ อีซีเลยค่ะ
เหรอ
ใช
ว้าว
่
อ๋อครับ
เอาใจช่วยฮะเอาใจ
ค่ะ
ครับนางแบบทั้งสองท่านนี้พูดภาษาไทยได้ไหมครับ
ช่วยขอให้รวยๆ
เอ้าเหรอพูดภาษาไทยได้
เออ
หมดเวลาแล้วค่ะไม่ต้องสัมภาษณ์นะคะ
เหมือน ครับ ไม่มีเวลาสำหรับทั้งสองท่านแล้วเหรอ
เอาขอบคุณมากค่ะใครอยากจะจะซื้อจะขายวันนี้ขายไหมขายเนาะ
ขายค่ะโทร
อ่าเชิญ
อ่า
ไปเลยค่ะ
นะคะ
เบอร์หน้า
ครับ
ไม่ที่เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ย
จอค่ะ
มาที่ละมาที่นี่ก็
อ๋อได้
ได้เลย
มาที่นี่ก็ซื้อได้
ได้เลยค่ะ
อ่า
อ้าวพักครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเรื่อง
มีคนรออยู่ข้างหน้าเต็มเลย
ค่ะ
ความสวยความงามโอ้โหวันนี้ครบถ้วนจริงๆเลยนะครับขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
่ะ
ะ
พักครู่เดียวครับ อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 